เจ้าคิดว่าข่อย
มาจ้ากินข้าว
เจ้าคิดว่าข่อยซื้อรถติเขาบ่ซื้อ
บ่ถือไม่โดน โดนแต่พี่
ไม่ถือไม่ถือไม่โดน
ฮะ
ตำทั่ว
เอากล่องไปสามตัว
ฮะ
โอ้ยแสบหมูหวานเราก็กินเป็นนะ
หมูหวาน ตำเนื้อ
นี่หยังก็กินบ่
เพราะว่าหนูซื้อข้าวเหนียวเฉยๆหนูเขินหนูก็เลยซื้อหมูเอาหมูหวานมาสองไม้
อย่างนะ
ซื้อข้าวเหนียวร้านเขาก็เลย ก็เลยหยิบหมูหวานเขามา
อืม อืม
จริงๆจะกินอยู่ไก่ย่างร้านเขาแต่ไม่มีมีแต่หมู
นี่เป็นแต่ตัวน้อยแต่เนาะ
หายมาเมือง เอากับมึงมาเสือกู
ฮะ
กับมึงมาเสือกู
มือเข้ากล้องได้เนาะ
อืมได้ โอ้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 
ใจ พี่เล็กจะเฮ็ดหยัง
ถือกล่องกูซะ
<laughs> หัวจะหรอ เออแบบ
นี่
ฮะ
เนี่ย
ใครก็ตลาดนี่อยู่ ตลาดนี่โลละห้าร้อยกว่าไอ้แค่เนี่ยบ่ได้เป็นแบบนี้อันนี้เอาตาออกพร้อม
ปลาหมึก
อันนี้เอาตาออกด้วย เขาซีนถุงใส่ถุงแยใส่อากาศมา
แค่นี้บ่
เนี่ยโลนึงถุงละครึ่งโล
ถุงละโลบ่ ถุงละครึ่งโล
เออแล้วก็
จักบาทล่ะ
อันนี้เจ็ดร้อย
พันเท่าไหร่นะเมื่อกี้
พัน พันห้าร้อยกว่าบาท
ฮะ
พัน
มึงสั่งเท่าไหร่มึงสั่งเท่าไหร่ก่อน
พันเท่าไหร่แล้วพี่
ไม่ใช่นี่ของค่อยนี่ของไอโบ
ไม่เท่าไหร่ที่มึงสั่งมาน่ะ
อันนี้พันห้าร้อยหกสิบสองคน
พัน
คนละครึ่ง คนละเจ็ดร้อยกว่าบาท
โอ้ปลาหมึกมันแพงขนาดนี้เลยหรือเนี่ย
แม่น้องไม่เคยซื้อกิน
ไม่เคย เพราะว่าเขาซื้อให้
ที่เนี่ย
อ๋ออันนั้นมันเป็นปลาหมึกยังไงวะน่ะ
อันนี้กินเลยมั่งอันนี้ปลาหมึกไอ้กระตอย
กินเลยอย่างก็ต้องทอดนะเนาะยังหยิบอยู่ กินให้กูเบิ่งไหม
ก็ไม่รู้เขาบอกสุกแล้วพวกไอโบบอกอันนี้เข้ามาสุกแล้วกระตอย
แม่นบ่
ปลาหมึกกระตอย
เฮียเอามาให้หนูก็ขนมาแต่ให้พี่แล้วกินก็ได้ ขนไม่พี่ทอดนะหนูไม่กินเนี่ยไม่ค่อยชอบ
อันนี้อัน ถุงละครึ่งโลเท่าไหร่ ไปตรงนี้ไปดูร้านไหนไอไอ เจ๊อ้วนอ่ะ
อืม
ไอที่ว่าเขาพาเจ้ายาไปเมื่อนั้น
อืม
อ๋อเจ็ดร้อยสามสิบตาก็บอกออกโตซ้ำเนี่ย ตัวนี้น้อยนึงนี่มันเดี๋ยวมันรออยู่ว่าเดี๋ยวเอาอันอีหยังก่อน ศูนย์เอาศูนย์บรรยากาศเขาบีลงไหม แล้วมันสิพ่องพะนะมันสิพ่องอยู่ติ
หึ
หึ
เนี่ยเอาถุงสุญญากาศออกแล้วมันก็ติตัวใหญ่ขึ้น
หึ
มันก็ตัวซ้ำนั่นล่ะ
เออ
โอ้ยมันก็ไปหาถือเสื้อเขาเนาะ
ไหน บอกกะ
เอาถุงยากาศออกถุงมันก็สิพังขึ้นแต่ว่าป่ามันก็ตัวซ้ำเก่าหั่นล่ะมึง
ไอ้ดีดีกว่าในตลาดนี้อยู่ ตลาดนี้
อืมอันนี้มันสิดีกว่าหมอเพราะว่ามันมันสดเนาะมันยังใหม่นะใน
ไม่
มันไม่เหม็น
ตลาดน่ะเขามาไว้ด้น
ตลาดนี้มันไม่ได้เป็นตัวอย่างนี้ มันเป็นแบบเศษเศษแบนๆตัวซ้ำเครื่องนิ้วก้อยเนี่ยโลละเจ็ดร้อยสามสิบ
บ่
นึกถึงเฮียมากนะ
แล้ว
ที่เอามาทอดเนี่ยตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ ที่เฮียมาให้อ่ะ
เนี่ยพี่ถ้าเจ้าไปดูในนั้นเจ้าจะบอก เมื่อเราขอได้ว่าเธอ
อันนี้คือสิบ่เข้มดอกมั้ง
โอเค พอดีน้องแทนไง
พี่เล็กจะส่งพี่เล็กไม่ต้องแกะหรอก
ไม่ไม่แกะอันนี้ของไอ้โบ แล้วก็ปลาหวานถุงหนึ่งตัวหนึ่ง ปลาหวานอันหนึ่งนั่น พอดีเลยเดี๋ยวให้มันลงมาก่อน
หมอร้านดอลลาร์
แม่เขาจำกูได้บ่ ไปนอนร้านเขา
ไม่ร้านดอลลาร์นะ
บ่
หมอดอลลาร์
พะกันไปละงานแม่บ่งานแม่
เป็นบางช่วงช่วงนี้ก็มีอยู่คน
อ๋อ ตอนที่เขามาสัมภาษณ์น่ะ บ่บ่มีเงินประกันให้เขาบ่
ไม่มี
อืมแม่นล่ะ เพราะว่าหมอนวด บางคนเขาก็อยากได้เงินประกันจังซี้นะ
ไม่มี
มันให้ไปส่งก่อนสามโมงใช่ไหมตรงเนี้ยที่มันจะออก
ออกวันนี้เหรอ
เออ ก่อนบ่ายสอง
ก่อนสี่โมงก็ได้อยู่
ไม่ไม่เดี๋ยวมันลงมาก็ไป